อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ เดี๋ยวพ่อพงษ์จะพามาดูตั๊กแตนกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม คอกเลี้ยงตั๊กแตนของพ่อพงษ์นะครับ พ่อพงษ์ได้เลี้ยงหนึ่งขีดไว้ในนี้นะครับ ผ่านมาก็ วันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะครับ หลังจากที่ตั๊กแตนเริ่มออกจากไข่ครับ เป็นวันที่สามเรามาดูนะครับ ตั้งแต่เอาไข่มาฟักก็ เจ็ดวันนะครับเจ็ดวันแล้วก็ไข่ก็จะฟักออกมาเป็นตัวนะครับ หลังจากที่ฟักออกมาเป็นตัวเนี่ยก็สามวันกับวันนี้นะครับท่านผู้ชมวันนี้เป็นวันที่สาม นี่ครับคือตั๊กแตนนะครับที่ออกมานะครับ ดำเลยนะครับ ตัวดำๆเนี่ยนะครับ ก็เริ่มกินอาหารแล้วนะครับท่านผู้ชม ออกมาได้สองวันนะครับ ก็จะเริ่มกินอาหารนะครับ ตั๊กแตนเริ่มกินอาหารตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ เห็นไหมครับ อาหารที่ให้ไปนะครับ ก็ผมก็ลองให้ทั้ง ใบกล้วยแล้วก็ใบไผ่แล้วก็หญ้านะครับ ที่เห็นกินดีที่สุดก็คือใบกล้วยนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมครับ ใบกล้วยนี้จะหมดไปเยอะแล้วนะครับ ส่วนใบไผ่ ก็กินไปบ้างเหมือนกันนะครับ แต่ว่าใบไผ่มันอาจจะแข็งกว่าใบกล้วยนะครับ เพราะว่าตั๊กแตนมันยังตัวเล็กอยู่นะครับ แล้วก็หญ้าผมก็ลองให้ไปก็มีหญ้าตัวหนึ่งก็หมดไป แล้วนะครับ ส่วนหญ้าอีกอันหนึ่งเป็นหญ้าคอมมิวนิสต์ที่เรียกว่าหญ้าคอมมิวนิสต์นั่นแหละครับ อันนั้นตั๊กแตนไม่กินนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับ ที่ถาดฟักไข่นะครับ ที่อยู่ในนี้นะครับ ว่ายังจะมี อ่าออกมาใหม่ไหมนะครับ นี่ท่านผู้ชมดู มีออกมาใหม่ไหม ไม่มีตัวขาวๆเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าออกมาหมดหรือยังนะครับ เดี๋ยวผมจะจับถาด ออกมานะครับ เดี๋ยวนะ ผมจะเอาถาดออกมา นี่ครับ ที่เห็นขาวๆนี่ก็เป็นคราบเปลือกไข่นะครับ ที่เวลาตั๊กแตนออกมาแล้วมันก็จะสลัดคราบขาวๆนี่แหละไว้กับขุยมะพร้าวท่านผู้ชม นะครับ ตัวมันออกมาแล้วมันก็จะสลัดคราบไว้ตรงนี้แหละนะครับ นี่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันออกมาหมดหรือยังท่านผู้ชม ไม่มีโผล่มาเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ รอดูอีกก่อนนะครับ สัก วันสองวันนะครับ ว่าจะมีตั๊กแตนออกมาเพิ่มไหมนะครับ ก็จะฉีดพรมน้ำไว้ ปกตินะครับ ก็คือวันละสองครั้งเช้าเย็นนะครับ ก็จะพรมน้ำไว้ให้ชุ่มพอประมาณนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ มันก็ยังจะมีร่องเห็นไหมครับ เป็นร่อง แตกระหว่าง ทรายกับขุยมะพร้าวนะครับ ก็จะเป็นร่องเหมือนไข่มันบวมขึ้นนะครับ แล้วก็มันก็จะมีตัวตั๊กแตนมุดออกมาตามร่องนั่นแหละครับ อันนี้ไม่รู้ว่ามันหมดหรือยังนะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ เริ่มออกมาตัวแรกก็สามวันแล้วนะครับ กับวันนี้ นี่ครับ เรารอลุ้นต่อนะครับ ว่ามันจะมีออกมาอีกไหม ครับ อยู่ข้างในนู่นก็มีนะครับ ตัวที่ออกมาใหม่ๆ มันจะเป็นตัวสีขาวนะครับ ถ้าผ่านไปสักห้าประมาณประมาณห้านาทีสิบนาทีนี่มันก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ ก็จากสีขาวก็จะเป็นสีค่อยๆกลายเป็นสีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มไปแล้วก็จะออกมาเป็นสีดำแบบเนี้ยนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นสีดำแบบนี้นะครับ ก็กินอาหารยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็เอาใบตองให้ไปก็กินเห็นไหมครับ ส่วนมากแล้วจะกินแต่ใบตองนะครับ อันนี้จะเป็นกิ่งไผ่นะเดี๋ยวผมจะให้ดู กิ่งไผ่ที่ผม เอามาให้นะ เดี๋ยวเราดูกิ่งไผ่ก่อน กิ่งไผ่มันจะเหี่ยวมันจะแห้งนะครับท่านผู้ชม เนี่ยถ้าเป็นหญ้าใบมันก็จะเหี่ยวกรอบแบบนี้ครับนี่ครับ มันจะไม่ค่อยดีเหมือนใบกล้วยนะครับ ถ้าเป็นใบกล้วยนี่ อ่ามันจะ เย็นนะครับท่านผู้ชมมันจะเย็นแล้วมันจะมีน้ำแล้วมันก็จะชุ่มอยู่ตลอดนะครับ นี่ครับ มันก็กัดกินไปหน่อยเดียวท่านผู้ชม อันนี้เป็นใบไผ่นะครับนี่ก็กินมีรอยกินไป นะครับ แล้วก็มันจะเหี่ยวแห้งแล้วครับอันนี้ อันนี้ผมหัก กิ่งไผ่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกนะครับ อันนี้ นี่ครับ ที่กินดีก็คือ ใบกล้วยนั่นแหละครับท่านผู้ชม ส่วนหญ้าหวานผมยังไม่ได้ลองนะครับหญ้าเนเปียเดี๋ยวจะ วันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะลองตัดหญ้ามาให้ ลองชิมดูนะครับ ให้ตั๊กแตนชิมหญ้านะครับ นี่ครับ นี่ก็ใส่ใบกล้วยไปมุมนี้นะครับ มันชอบมาอยู่มาก เพราะว่าแสงแดดนะครับ อยู่ตรงเนี้ย จะทั่วถึงตลอดนะครับ จะถึงตรงนี้ตลอดช่วงจนถึงบ่ายสอง นะครับ แดดจะถึงตรงนี้ตลอดส่วนฝั่งทางนี้นี่ แดดจะหมดก็ประมาณ เที่ยงเที่ยงนี้ก็ไม่ถึงแล้วครับนี่นี่ฝั่งทางนี้ครับ มันก็เลยส่วนใหญ่แล้วมันก็เลยจะมาอยู่แต่มุมนี้ครับนี่ครับตั๊กแตนมันชอบแสงแดดนะครับ นี่นะครับ ตั๊กแตนได้สามวันหลังจากออกจากไข่นะครับก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ให้มาดูด้านข้างนะครับนี่มันจะเกาะ ดำเลยนะครับนี่ ขีดหนึ่งนะครับขีดหนึ่งนี่ก็คือ ทางฟาร์มนะครับที่ผมรับไข่มาเลี้ยงเนี่ยเขาบอกว่าขีดหนึ่งนี้ได้ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน ตัวนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่ามันได้กี่ตัวผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็มองดูเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ดำเลยครับ มันมาเกาะทางนี้ อันนี้เปิดให้ลมโกรกนะครับ แล้วก็จะมีหลังคากันฝนอยู่นะครับด้านข้างก็จะมีไผ่พลาสติกกันฝนอยู่นะครับ ถ้าไม่มีฝนเราก็เอาพลาสติกขึ้นข้างบนนะครับ นี่ครับพลาสติกขึ้นข้างบนแบบนี้ครับนี่นี่ เอาพลาสติกขึ้นนะถ้าเกิดฝนมาเราก็เอาพลาสติกเนี้ยลงนะครับนี่ ตอนนี้ก็ให้ลมโกรก ตั๊กแตนปาทังก้านะครับ เขาว่าโตเร็วนะครับ เราก็รอดูรอลุ้นไปในแต่ละวันนี้แหละครับ เพราะว่าเป็นมือใหม่หัดเลี้ยงนะเราก็ต้อง อ่าศึกษาไป ทีละขั้นตอนนะครับท่านผู้ชม นี่ ให้ดูด้านในนะครับนี่ ให้ดูตั๊กแตน นี่ตัวเล็กๆนะครับเหมือนมดเลยนะครับมดดำเลย นะครับ ก็เริ่มกินนะครับนี่รอยกัดนะครับที่เป็นเล็กๆอย่างนี้ก็คือ อ่าเวลามันกินแล้วมันก็จะถ่ายออกมานะครับคืออุจจาระของตั๊กแตนนั่นแหละนะครับ มันตัวเล็กมันก็จะเป็นเม็ดเล็กๆเป็นฝอยๆอย่างนี้นะครับถ้าตัวใหญ่กว่านี้มันก็จะเม็ดใหญ่กว่านี้ นะครับ มูลตั๊กแตนเนี่ยเราก็เอาไปเลี้ยงปลาได้นะครับท่านผู้ชม เอาไปให้อาหารปลาเป็นอาหารปลานะครับไม่มีกลิ่นนะครับไม่มี มีกลิ่นเหม็นนะครับแล้วก็ไม่มีเสียงรบกวนด้วยนะครับสำหรับตั๊กแตนเราเลี้ยงเนี่ยเงียบนะครับ ครับน้ำก็ไม่ต้องนะครับน้ำก็ไม่ต้องให้นะครับ เลี้ยงง่ายๆสบายๆกินแต่หญ้ากินแต่ใบกล้วยอย่างเดียวนะครับ ก็รอดูนะครับว่าฝนมาเราจะ ป้องกันอะไรได้ระดับไหนนะครับเพราะฤดูฝนเนี่ยผมว่า น่าจะดูแลยากหน่อยเห็นเขาบอกว่าตั๊กแตนโดนฝน มันจะตายนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงพอเพียงด้วยนะครับ